พลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด เป็นประธานนำจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด โรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเชียงรายและพะเยา รวมทั้งคณะครูนักเรียนโรงเรียนอนุบาลกองทัพบกอุปถัมภ์บริบูรณ์ธนวัฒน์ค่ะ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปล่อยพันธุ์ปลาและปลูกข้าวในโครงการไร่นาสวนผสมภายใต้กิจกรรมปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อที่จัดขึ้นณแปลงนาสาธิตโครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด อำเภอเมืองเชียงรายค่ะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ห้า ธันวาคมค่ะ โดยมีการปลูกข้าวภายในโครงการทหารพันธุ์ดีและจะมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงเดือนธันวาคมนะคะตลอดจนเป็นการแสดงออกถึงพลังความรักความสามัคคีสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไป ทางนี้ทางหน่วยได้น้อมนำการบริหารจัดการพื้นที่การเกษตรแบบทฤษฎีใหม่มาดำเนินการภายในศูนย์การเรียนรู้โครงการทหารพันธุ์ดีค่ายเมงรายมหาราชสำหรับเป็นแหล่งสาธิตการเรียนรู้ให้กับทั้งกำลังพลครอบครัวส่วนราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปค่ะที่มีความสนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ภายใต้แนวคิดเรียนรู้จากผืนนาในศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ